ศิริกัญญา ชวนพรรคร่วมรัฐบาลช่วยโหวตคว่ำร่างกม.ขอเงิน 1.22 แสนล้านบาท โปะดิจิทัลวอลเล็ตเหตุผิดพรบวินัยการเงินการคลังหลายมาตรา ได้แค่รักษาหน้าตามที่หาเสียงไว้เหน็บอีก 15 วันเปิดลงทะเบียนแต่ยังทำระบบไม่เสร็จหาเจ้าภาพไม่ได้อาจหากยังดื้อทำต่อจะเป็นมาตรฐานที่ผิดในบริหารงบในอนาคตสร้างความเสียหายประเมินค่าไม่ได้ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ.งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทที่มีนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม เวลา 9:50 น.นางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล กก.ลุกขึ้นอภิปรายว่าที่เราต้องมาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ.งบประมาณเป็นฉบับที่ 3 ของปีนี้แล้ว เพราะที่มาที่เดียวคือโครงการเรือธงของรัฐบาลที่จะทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งนี่คือแหล่งวงเงินงบประมาณล่าสุดที่ใช้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ โดยในงบประมาณปี 2568 ที่เพิ่งผ่านการพิจารณาในวาระแรกเมื่อไม่นานมานี้ปรากฏว่านอกจากจะเป็นการกู้เพิ่ม 1.52 แสนล้านเพื่อทำโครงการนี้แล้ว ยังต้องกลับไปบริหารจัดการภายในงบประมาณปี 2568 อีก 1.32 แสนล้านบาท แต่ก็ยังไม่ทราบว่าการบริหารจัดการจะเป็นอย่างไร นางสาวศิริกัญญากล่าวต่อว่าวันนี้ที่เรากำลังพิจารณากันคืองบประมาณปี 2567 ที่รัฐบาลกำลังจะมาขอกู้เพิ่มอีก 1.22 แสนล้านบาท และต้องไปหารายได้อื่นมาเพิ่มอีกกว่า 10,000 ล้านบาท คาดว่าน่าจะมาจากเงินสดของบริษัทบริหารสินทรัพย์ไทยที่อยู่ระหว่างการพิจารณาการชำระหนี้อีก 10,000 ล้านบาทรวมถึงงบกลางใช้จ่ายฉุกเฉิน จะเห็นได้ว่าไม่มีงบจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส. แล้วแต่ก็ดีแล้วเพราะเราท้วงติงมาตลอดและเงินจากธกส.ก็ไม่เพียงพอ หากจะใช้ก็ต้องให้กระทรวงการคลังไปกู้ ซึ่งจะเห็นว่ายอดเงินลดลงเหลือเพียง 4.5 แสนล้านบาท ที่ต้องมีการกู้เพิ่มอีก 1.22 แสนล้านเท่ากับงบประมาณปี 2567 มีการกู้ชดเชยขาดดุล 805,000 แสนล้านบาทถือว่าสูงเป็นประวัติการณ์รองจากปี 2568 คิดเป็น 4.3% ซึ่งถือเป็นปัญหาในการเพิ่มหนี้สาธารณะเพิ่มภาระในการชำระดอกเบี้ยและหนี้ตามมา นางสาวศิริกัญญากล่าวด้วยว่างบประมาณปี 2567 ที่สภาเพิ่งมีการอนุมัติไป 3.48 ล้านล้านบาท แต่วันนี้จะเพิ่มเป็น 3.602 ล้านล้านบาท มีการกู้เพิ่มจากเดิม 693,000 ล้านบาท เพิ่มเป็น 805,000 ล้านบาท ขณะที่เพดานของการกู้จากเดิมอยู่ที่ 790,000 ล้านบาท แต่กลับมีการขยายเพดานการกู้ออกเป็น 815,056 ล้านบาท เหลือพื้นที่ให้กู้เพิ่มได้อีกเพียง 10,056 ล้านบาท และต้องดูว่ารัฐบาลจะสามารถมีงบประมาณเพียงพอในการที่จะรองรับความเสี่ยงหากจัดเก็บไม่เข้าเป้าได้หรือไม่ ซึ่งหากจัดเก็บรายได้ไม่เข้าเป้าก็จะทำให้งบประมาณที่สภาอนุมัติไปใช้ได้ไม่ครบ และเรากู้โปกไม่เพียงพอ แต่ที่รัฐบาลทำอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนไม่ได้สนใจ ไม่ได้แคร์อะไรที่ประเทศต้องมาอยู่ในภาวะเสี่ยงเช่นนี้ก็เพียงเพราะจะได้ทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตและกู้จนสุดเพดานเช่นนี้ นางสาวศิริกัญญากล่าวต่อว่าส่วนประมาณการที่สภาได้รับนั้น จากเดิมที่มีการประมาณการไว้ว่า GDP จะโต 2.7% ตอนนี้ก็เหลือที่ 2.5% แต่เมื่อไปดูในเอกสารงบประมาณการรายได้ปรากฏว่าไม่มีการประมาณการรายได้ใหม่ จะเป็นได้อย่างไรที่จะไม่มีการประมาณรายได้ใหม่ทั้งที่ระยะเวลาก็ล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วจากการประมาณการรายได้ครั้งล่าสุดแต่ที่ออกมาในระยะ 8 เดือนก็ปรากฏว่าต่ำกว่าเป้า 2.6 หมื่นล้านบาท และหน่วยงานต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะเก็บภาษีได้ต่ำกว่าเป้าซึ่งดูท่าทีแล้วรัฐบาลไม่น่าจะสามารถจัดเก็บภาษีให้เข้าเป้าได้โดยเฉพาะกรมสรรพสามิตที่แถลงว่าจะจัดเก็บภาษีได้ต่ำกว่าเป้าถึง 5.8 หมื่นล้านบาท ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ที่เรายังไม่รู้ว่ารายได้เพียงพอที่จะใช้สำหรับงบประมาณปี 2567 นั้นรัฐบาลยังจะมาขอกู้สภาได้เต็มเพดานอีกหรือจะไม่เหลือพื้นที่ไว้ให้บริหารความเสี่ยงอะไรเลยใช่หรือไม่ นางสาวศิริกัญญากล่าวอีกว่านอกจากนี้ในส่วนของการบริหารงบประมาณ 3.48 ล้านล้านบาทนั้นได้ไปค้นดูจากมติคณะรัฐมนตรี ก็พบว่ามีมาตรการที่เกี่ยวกับการลดค่าพลังงาน ช่วยคนไทยในอิสราเอลค่า PM 2.5 ก้อนใหญ่นิดก็คือการช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมภัยแล้วแต่ผ่านมาแล้ว 7 เดือนงบกลางก็ยังใช้ไปไม่ถึงไหนยังอนุมัติอยู่ที่ 1.79 หมื่นล้านบาทบางโครงการอาจจะไม่ได้เบิกจ่ายด้วยซ้ำ ไม่น่าท่านถึงบอกว่าเศรษฐกิจแย่แต่ไม่มีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือประชาชนเลยระหว่างที่รอโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงสรุปได้ว่ารัฐบาลยังไม่รู้ว่าจะนำเงินมาใช้กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกี่บาทแต่ตอนนี้น่าจะเคาะแล้วว่าใช้แค่ 4.3 หมื่นล้านบาทและต้องถูกกักไว้จนถึงปลายปีเพื่อใช้กับโครงการนี้